สวัสดีครับ พ้อกับพ่อใหญ่ชายพาเลาะคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่ได้เลาะไปไสดอกพี่น้อง <laughs> เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นก็สิไปทำบุญอยู่โรงเรียนครับผม มื้อนี้มีผ้าป่าโรงเรียน พ่อใหญ่ชายก็เลยสิอยู่บ้านอยู่นาคนเดียวครับพี่น้องผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาคั่วหนูครับพี่น้องผม นี่หนู ไปได้มามื้อวานนี่ครับผม ไปไฮ่กับเอฟซีบ้านหนองหอมครับพี่น้องผม เลยเอานำเพิ่นมาตัวหนึ่ง บาดก็สิมาคั่วตามสูตรพ่อใหญ่ชายครับผม ตอนนี้ตำเครื่องก่อนพี่น้อง น้ำก็ค้างไว้แล้วละ <laughs> บักพริกก็ใส่ไปแล้วครับผม นี่ครับ ใส่หลายมันสิเผ็ด <laughs> เพราะว่าอยู่ในหั้นก็มีพริกโดดนำ ซอยกะทิ ซอยอันหัวสิงไคก่อนพี่น้อง ซอยแล้วก็ตำครับผม ครับผม พอน้ำเดือดก็ใส่เนื้อหนูลงไปเลย นี่ ใส่เนื้อหนูลงไป ล้างถ้วยน้ำเสียดาย คั่วให้สุก หลังจากนั้นก็ใส่ นี่ครับพี่น้อง มีมะระ มะระกับบักเขือครับพี่น้องผม บักมะระขี้นกละ ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับผมนี่ ใส่ลงไปเลย เพิ่มความขมครับพี่น้อง เพราะยังใส่มักขม ใส่ลงไปเลย มันสิมี มีลูกโดดนำพี่น้องผม ใส่ลูกโดดลงไปด้วย หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องที่เขาตำไว้ครับผม เป็นตะไคร้กับพริก ตะไคร้กับพริกครับผม เพราะว่าหอมเขาซอยเอา ปกติก็ใส่หอมแหละ แต่ว่าตอนนี้หอมซอยเอาครับผม ใส่หอมต้น คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็เติมน้ำปลาร้าครับพี่น้องผม น้ำปลาแดกสูตรแม่แป้งละ สูตรแม่แป้งครับผม นี่ แซ่บ <laughs> บ่มีกลิ่น บ่มีกลิ่นฉุน แซ่บหอมกลมกล่อมครับผม ใส่ลงไปเลย พอ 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 หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลนิดนึงครับพี่น้องผม เพื่อให้มันกลมกล่อม เพื่อความกลมกล่อม แล้วก็น้ำปลา ขาดบ่ได้ครับพี่น้องผม ผงนัว ผงชูรสครับพี่น้องผม บ่มีผงชูรสพ่อใหญ่ชายบ่เฮ็ดแนวกิน <laughs> ผงนัว นี่ครับผม พอ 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 มันสิหัวลาด คนให้เข้ากันครับผม บาดนี้ เข้าเครื่องเด้บาดนี้ หอม ความหอมมาแล้วครับพี่น้องผม ความหอมมาก่อนเลย ใส่ใบมะกรูด คือสิไปเก็บมาให้พี่น้องเบิ่งในต้นคลิปแล้วครับพี่น้องผม ผักทุกอย่างไปเก็บมาแต่โพนครับผม แบบพี่น้องเห็นในต้นคลิปแล้วครับผม หลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงสีแดงๆ เพิ่มความหอมและก็รสชาติครับพี่น้องผม สีสัน เพิ่มสีสันครับผม คนให้เข้ากันครับผม สีสัน สีแดงตรงๆ ครับพี่น้องผม น่ากิน น่ากิน เดี๋ยวจังค่อยชิม มันสิบ่มีกลิ่นหนูเลยพี่น้อง เพราะวันพอเครื่อง กลิ่นหนูนี่สิหายไปเลยครับผม นี่ปิดฝาไว้ ชึบ ครับพี่น้องผม คั่วมาโดนแล้ว สุกแล้วบัดนี้ เป็นไงหน้าตาครับผม หน้าตาน่ากิน น่าทาน สีสัน หลังจากนั้นก็เติมผักครับผม ผักของเราก็จะมีใบกะเพรา หรือว่าผักอีตู่ไทยแหละครับผม แล้วก็สิมีหอมครับผม มีต้นหอม ใส่ลงไปเลยบัดนี้ แล้วก็ใบมะระนำครับผม ใบมะระนิดหน่อย คนให้เข้ากันครับผมบัดนี้ นี่ครับพี่น้องผม หน้าตาออกมาเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องผมบาดนี้ ครับผม หากองข้าวกองน้ำมากินนำกันเด้อครับพี่น้องผม แบกกองข้าวขวมโทมมากินนำกันกับพ่อใหญ่ชายครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายหน่อยครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการติดตามครับ สวัสดีครับ